มาแล้วมาแล้ว234บารมีบอนสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีบอนสวยบอนด่างบอนป้ายมาแบ่งปันจากค่าจะส่ง1ต้น2ต้น50 บาทแต่ถ้า3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร 064-931-0997 เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสุดสวยน้องก้อยรับสายจ้า มาครับพี่ตรงนี้อ่ะลูกไม้เมล็ดเลยต้นใหญ่ตรงนี้ครับพี่หน้าด่างชมพู ทองสวยๆ ขาวชมพูทองต้นนี้ด่างสวยๆครบจบในต้นเดียวกระถาง5นิ้วลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่550 บาทใบใหม่เปิดหน้าทองนะจ๊ะแบบนี้เลยใบนี้เลยใบใหม่ล่าสุดนะครับใบใหม่ล่าสุดนี่ ใบหน้าด่างเหลืองทองสวย แจ่มจรัสชัดจริงฮันเนี่ย ด่างชมพูครับพี่นี่เห็นไหมใบรองใบใหม่เปิด หน้าทองอันนี้ถือว่าไม้เริ่มแบบมีไม้สมบูรณ์แล้วนะพี่นะถ้าเริ่มเปิดหน้าทองแบบนี้ลูกไม้เมล็ดนะครับพี่เดี๋ยวก็มีหน่อจ้ะ550กระถาง5นิ้วลูกไม้ เมล็ดครับเด็ดจริงต้นนี้เด็ดจริงต้นนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูฝักเดียวกันครับพี่ต้นนี้ อันนี้ยุบ แล้วขึ้นใหม่ยุบแล้วขึ้นใหม่ด่างม่วงนะครับพี่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ดูหน้าอีกสักน้อยหนึ่งเนาะ นี่อันนี้ยุบไปแล้วขึ้นใหม่มีหน่อน้อยๆมาด้วย <laughs> หน่อน้อยเดี๋ยวต้นแม่สวยมากครับพี่เห็นไหมออกม่วงเลยอันนี้ฝักเดียวกันนะครับเนี่ยสองต้นนี้ฝักเดียวกันนะพี่ฝักเดียวกันแต่อันนี้ยุบแล้วขึ้นใหม่ แบ่งต้นนี้จ้ะสวยๆหน้าชมพูเหลืองทอง550ครับผม บอนกาบเทพราชาด่างสวยจ้ะกระถาง5นิ้วนี้หลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างเหลืองสวยแจ่มออกมาเลยเทพราชา300ครับผม กระถาง5นิ้วบอนกาบเทพราชามีตรงนี้ต้นจ้ะต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวยใบใหม่ด่างเหลือง ใบใหม่ด่างเหลืองสวยเลยนี่ เทพราชาครับกระถาง5นิ้ว300 บาท บอนกาบสวยมาก ต้นนี้ไม้กระดูกม่วงขอบใบม่วงครับพี่ด่าง ขาวแดงตอนโตจะมีออกด่างแดงด่างแดงสวยๆนี่ กระถาง6นิ้วครับพี่อันนี้ชื่อว่าพันขุนผานะครับนี่ดูกระดูกเห็นไหมกระดูกกับขอบใบเขานี่ม่วงเลย ม่วงเข้มเลย 1,200 บาทจ้ะพันขุนผา พันขุนผากระถาง6นิ้วไม้ใหม่นะครับพี่ไม้ใหม่เนาะพันขุนผา6นิ้วต้นใหญ่ๆอันนี้คือ ด่างกลางๆถ้าด่างเยอะจะประมาณนี้จะโตช้าพี่ ปกติของไม้ด่างนะพี่เนาะด่างน้อยโตไว ด่างเยอะโตช้าเห็นไหมพี่เขาจะมีด่างแดงด่างมีด่างเหลืองด้วยขอบใบกระดูกใบม่วงสวยชัดเจนครับพี่พันขุนผา 1,200 บาทจ้ะ 1,200 เนี่ยเห็นไหม ถ้าด่างเยอะก็จะประมาณนี้ครับพี่ด่างเยอะ ด่างเยอะโตช้าด่างเยอะโตช้า ต้นนี้ ผมเห็นหลอดใหม่แล้วหลอดใหม่ไม่เผือกหลอดใหม่เขียวออกมาเลยถือว่าโอเคแล้วด่างด้วย ต้นนี้มณีล้อมเพชรจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าปกตินะครับพี่หน้า original เอ้ยไม่ขอไปครับพี่ณเมืองนนท์ จะรีบไปไหนอันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่ไอ้รีบให้อะไรกลัวฝนตกกลัวฝนตกพี่มืดมาแล้วมืดตึ๊บมาเลยอ่ะ250จากกระถาง5นิ้วครับพี่ณเมืองนนท์หน้าหวานเนาะณเมืองนนท์หน้าหวาน250สวยๆตัวนี้ปราสาทเพชร ปราสาทเพชรป้ายจ้ะป้ายแจ่มๆกระถาง5นิ้วปราสาทเพชร500 บาทนะมีกระถาง 5.5 นะครับพี่ ปราสาทเพชรเห็นไหม ป้ายแจ่มๆสวยๆใบใหญ่มากครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ถัดมาตัวนี้เป็น มงคลสยามกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วครับพี่มงคลสยามมงคลสยาม6นิ้วต้นใหญ่มาก มงคลสยาม350จ้ะ350ด้านนี้เพชรบ้านปทุมไม้แยกหน่อ ไม้แยกหน่อป้ายแจ่ม ต้นโตๆ300 บาทครับพี่ เพชรบ้านปทุมเนาะเพชรบ้านปทุม แล้วก็มีตรงนี้อีกหน่อหนึ่งนะครับพี่มีตรงนี้อีกหน่อหนึ่งเนาะ300 บาทจ้ะเพชรบ้านปทุมป้ายสวย ตรงนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ไซส์ใหญ่ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วเทพเทวฤทธิ์ไซส์ใหญ่ๆป้ายลึกป้ายสวยแจ่มๆ300 บาทครับ เทพเทวฤทธิ์ใหญ่เทพเทวฤทธิ์ใหญ่ นี่กระถาง 5.5 นิ้วนะพี่ใหญ่ๆเลยยกไม่ได้ใบซ้อนกัน <laughs> เดี๋ยวต้องแยกให้กระจายกระจายกันหน่อยนะตรงนี้แน่นมากอ่ะ องค์หญิงทอฝันครับเดี๋ยวมีด้านนู้นอีกไซส์ใหญ่องค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆ250ครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ กระถาง 5.5 นิ้วนี่ ทอฝันใหญ่นะพี่250 บาท ป้ายลึกสวยแจ่มๆนี่เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีกด้านหนึ่ง นี่แล้วก็มีตัวนี้ครับพี่ไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันกระถาง 5.5 นิ้วทอฝันต้นละ250จ้ะทอฝันใหญ่ทอฝันใหญ่ ต้นใหญ่นี่ ใหญ่มากไซส์แม่พันธุ์เลยครับพี่250องค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝันครับพี่ แล้วก็มีมหาเศรษฐีอันนี้มีหน่อแล้ว มีหน่อแล้วต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มีหน่อมหาเศรษฐีครับพี่ต้นใหญ่มีหน่อ นี่ ต้นใหญ่มาก มีหน่อน้อยแล้วมหาเศรษฐีครับพี่มหาเศรษฐี250 บาทครับ แม่พันธุ์พร้อมหัวพร้อมหน่อมหาเศรษฐีครับพี่ตัวนี้จัดไป250เนี่ยอันนี้ก็ทอฝันนะมีหลอดใหม่มาแล้ว ป้ายลึกมากป้ายแจ่มเลยเนี่ย250นะทอฝันแล้วมีต้นนี้ต้นนี้ก็แจ่ม สวยจัดต้นใหญ่ครับพี่250เช่นกันทอฝัน ใหญ่ๆอาจารย์คงกระถาง6นิ้วไม้แยกหน่อครับพี่200จ้ะ ป้ายชมพูแจ่มๆป้ายทุกใบไม่มีหลุดอาจารย์คงไม้หน่อกระถาง6นิ้ว อันนี้กระถาง 5.5 หน่อเช่นกันครับพี่ไม้หน่อเหมือนกัน200 บาทจ้ะอาจารย์คงอาจารย์คง แล้วก็มีตรงนี้ เพชรศรีบุรพาพร้อมหน่อแน่นๆครับพี่พร้อมหน่อแน่นๆเพชรศรีบุรพาไม้ใหม่บอนกาบ นี่มีหน่อ2หน่อครับ มีหน่อ2หน่อ กระถาง6นิ้ว350เพชรศรีบุรพาด่างเหลืองนะครับ ด่างขาวเหลือง บอนกาบใหม่ ด้านนี้มีหน่อแล้วต้นใหญ่ มณีไม่ใช่มณี บัวกันหาครับพี่บัวกันหา บัวกันหาต้นใหญ่ กระถาง6พร้อมหน่อ1หน่อนี่ หนอด่างนะครับหนอด่างชมพูหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ300 บาทจ้ะ300 บาทบัวกันหา ใหญ่ๆพร้อมหน่อใหญ่ๆพร้อมหน่อ นี่แม่ด่างหน่อด่างครับผมแม่ด่างหน่อด่างอ๋อเพชรสีบุรพามีตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับพี่ไซส์ใหญ่เนาะ มี หน่อหนึ่งหน่อเพชรสีบุรพาอันนี้หน่อหนึ่งหน่อ นี่กาบด่างเหลืองสวยเพชรสีบุรพา350ครับ เพชร เอ้ย เพชรสีบุรพาถูกแล้วเพชรสีบุรพาผมนี่จะเริ่มสับสนจะลิ้นรัวไปไหนเนี่ยจะลวนกับฝนนะพี่ กลัวจะลงเม็ดไม่ใช่อะไร <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์ไม่ทันเดี๋ยวจะไลฟ์ไม่ทันไม่ใช่อะไรครับพี่อันนี้ชื่อว่าสังวานนพรัตน์ครับพี่ บอนกาบสังวาน นพรัตน์เริ่มกัดชมพูแล้วนะพี่โตมากัดชมพู กว่านี้อีกกัดทั้งใบเลย สวยมาก นี่สังวานนพรัตน์200 บาทครับกระถาง6 นิ้วมีตรงนี้อีก2ต้นครับพี่ ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆสังวานนพรัตน์200 บาท100 บาทนะ แล้วก็ ตอนนี้ ฟึบ ว้า นี่มณีล้อมเพชรหน้า original กระถาง6 นิ้วหน้าปกติต้นนี้แจ่มมากและหลอดใหม่ก็สุดแจ่มครับพี่นี่หลอดใหม่ นี่ด่างตั้งแต่หลอดเห็นตั้งแต่หลังใบครับพี่รับประกันความด่าง450จ้ะมณีล้อมเพชร กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วต้นใหญ่มาก หลอดสวยแจ่มครับพี่ชมพูแป่นออกมาเลย450จ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าปกติ อันนี้เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่เพชรเจ็ดสีกระถาง 5.5 นิ้ว200 บาทครับผมเพชรเจ็ดสี กระถาง 5.5 นะครับสีกาญจนาภิเษกหน้าหวานใบนี้ใบใหม่หวานมากครับพี่ด่าง ป้ายชมพูอันนี้ป้ายทั้งใบขอบทองนะครับสีกาญจนาภิเษก450จ้ะ450สีกาญจนาภิเษกด้านนี้เถนกวาดไม้ป้ายชมพูสวยๆครับ ไม้ป้ายชมพูเถนกวาดเถนกวาด เถน ขวาดนะพี่ไม่ขอวออาร์ดขวาดนะไม่ใช่เถนกวาดไม่ใช่กอไก่นะ เดี๋ยวจะฟังผิดเถนขวาดเถนขวาดนี่ไม้ป้ายสวยๆครับพี่350จ้ะเถนกวาดนี่เห็นไหม พี่ดูหลอดใหม่ แบบนี้คือป้ายออกมาเลยครับถ้าเขียวชมพูแบบนี้เนาะ พื้นใบเขียวป้ายชมพูถ้าเห็นชมพูแบบนี้คือป้ายออกมาเลยครับพี่ตอนนี้แจ่มมากเถนกวาด350จ้ากระถาง4 นิ้วนะครับพี่กระถาง4ล้นมากล้นมากเอาไปก็อัพได้เลยเอาไปอัพได้เลย กวาด ป้ายสวยๆด้านนี้ รัชโลธรหน้าหวาน น้ำตาลชิดซ้ายหันแน่หลอดใหม่ก็สวยมากครับพี่หลอดใหม่ก็สวยมากนี่รัชโลธร กระถาง 5.5 นิ้วนะครับ หน้าหวานสวยๆ400 บาทจ้ะรัชโลธร รัชโลธรด่าง สวยๆด่างสวยๆจ้ะ อันนี้สีการอีกต้นหนึ่งโอ้หลอดใหม่ หลอดใบใหม่ใบใหม่ใบนี้นะพี่กลางยังไม่สุดเนาะ สวยมากเลยต้นนี้กระถาง 5.5 ครับสีกาญจนาภิเษก450จ้ะ450หน้าสวย ใบกลมหวานหวานสีกาญจนาภิเษก ด้านนี้มี9ทับกระถาง6นิ้วครับพี่อ่ะ9ทับหน้าสวย นี่9ทับกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้ว300บาทจ้ะ9ทับ ด่างสวยๆต้นใหญ่ๆกระถาง6ถาง6แล้วก็มีมณีล้อมเพชรอีกต้นครับพี่กระถาง6นิ้วเช่นกันต้นนี้ หน้า original แจ่มๆเช่นกัน450จ้ะมณีล้อมเพชรหลอดใหม่มาแล้วจ้า กระถาง6ด่างแจ่มมากด่างแจ่มมากแบบนี้ สวยจ้ะกระถาง6นิ้ว แล้วก็มีณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ใหญ่นะมีณเมืองนนท์ตัวนี้เนาะณเมืองนนท์300บาทกระถาง6จ้ะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วณเมืองนนท์ นี่ มีสีการด้านนู้นกอใหญ่นะครับกับราศีมีนครับพี่แล้วก็มีอมรด้วย อมรรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวปิด ตรงนี้ไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวไม่ทันฝน <laughs> มาได้แบบมาจากเดียวเลยมืดตึ๊บไปเลย ไอ้ที่สว่างสว่างนี่คือเปิดไฟอยู่นะพี่เปิดไฟเดินถ่ายแล้วเลยเห็นหน่อยปกติที่แดดไม่มีแล้ว มืดตึ๊บมาเลยหน้าบ้านอ่ะ ด้านนี้ พรรัตนะจ้ะไม้ใหม่ด่างชมพูสวยหวานหลอดใหม่ปิ่มๆมาแล้วกระถาง5นิ้วครับพี่พรรัตนะ500บาทจ้ะ พรรัตนะหน้าสวยๆต้นไม่เล็กนะครับต้นไม่เล็กเนาะ นี่หน้าด่างสวยมาก สีการหน้าหวานอีกต้น450ครับสีการจะนา พิเศษหน้าหวานหวานสวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่แล้วก็ตรงนี้มีเบญจรงค์น้ำทองครับพี่ฟอร์มกอหน่อ1 2มี2หน่อนะพี่ที่เห็นเนาะ2หน่อ2หน่อ นี่ฟอร์มกอ300บาทจากกระถาง6นิ้วกอนี้เลยกอนี้เลย300เบญจรงค์น้ำทอง ฟอร์มกรอ สวยๆนะจ๊ะ อ่ะ ราศีมีนกระถาง6ครับราศีมีน ด่างเทพสวยจึ้งจัดจัด700บาทจ้ะราศีมีนกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เห็นไหม ด่างสวยมากด่างสวยมาก700บาท700บาท นานๆทีเด้อพี่หน้าแบบนี้มา <laughs> กว่าจะมีมานะเพราะว่ามันไม่ผ่าแล้วมันไม่ก็จะด่างให้นะราศีมีนนะ ทำยากอีกต้นนึงเนี่ยก็จะได้สวยๆแบบนี้นะพี่อันนี้ผมไปเอาในกระโจมมาเลี้ยงอัดใส่กระโจมไว้เนาะแล้วก็เพิ่งเอามาปล่อย นี่ ตอนแรกว่าเก็บไว้ดูเพราะว่าส่วนมากมันจะเขียวราศีมีนเนี่ยออกมาแบ่งแล้วนะจ๊ะ700ต้นนี้ไม้แยกหน่อ เศรษฐีปีชวดครับพี่ด่างสวยๆใบใหม่ใบนี้เลยด่างฮาร์ปครึ่งเหลืองทองนี่ด่างชมพูแดงแจ่มๆไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อกระถาง 5.5 นิ้วเศรษฐีปีชวด 1,500 บาทจ้ะ ไม้แยกหน่อไม้หน่อนะจ๊ะมีหัวมีเขี้ยวเศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดหน่อสวยๆ 1,500 ครับผม แล้วก็มีอมอม อมรรัตนโกสินทร์พี่อมองเจออมองอะไรใช่ไหมอมรรัตนโกสินทร์ ด่างฮับฮับครึ่งใบที่มือผมแตะครับพี่ใบล่าสุดนี่เห็นไหมห่างสวยเอ้ยด่างสวยฮับครึ่งฮับครึ่งจะห่าง ไปหมดแล้ว รีบเขาเรียกว่าอะไรรีบลนนี่ลนหนีฝน จะห่างสวยด่างสวยฮับครึ่งฮับครึ่งกระถาง6นี้ครับพี่อมรรัตนโกสินทร์750 บาทจ้ะหน้าด่างเทพๆแบบนี้เลยอมรครับพี่หน้าดำนี่เห็นไหมน้ำตาลอมดำดำแดงเข้มๆครับพี่ นี่เห็นไหมใบนี้เขียวแดงเข้มๆอมรรัตนโกสินทร์ กระถาง6นิ้ว750จ้ะ แล้วก็อันนี้สีการแต่ว่าเป็นฟอร์มกอคือมี2ต้น แต่ผมไม่ได้ปลูกรวมนะพี่อันนี้คือเป็นชิ้นเดียวกันน่าจะเป็นเขี้ยวเขา ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งกระถาง6นิ้วนี่ สีกาญจนาพิเศษฟอร์มใหญ่จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะสวยๆมากเลย นี่750 บาทครับต้นนี้2ต้นใน1กระถางนะครับ สีกาญจนาสวยมากนี่หลอดใหม่ก็แจ่มแจ่มทุกใบครับพี่รับประกันไม่มีหลุดครับพี่ไม่มีหลุดไม่มีหลุด นี่อันนี้คือฟอร์มกอเลยบอกเลยต้นนี้ สีการกระถาง6ฟอร์มกอฟอร์มกออ่ะทศกัณฐ์หน้าทองหน่อยครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองผมมี2หน้า2หน้ายังไงเดี๋ยวพาไปดูครับพี่อันนี้ เป็นหน้าดั้งเดิมแต่ว่ามันจะมีหน้าหนึ่งคือต้นนี้ที่มันจะแผงออกแผงใบนะพี่แต่หน้าทองเหมือนกันสวยเหมือนกันครับพี่แผงแค่ทรงใบทรงใบนิดหน่อย อ่ะ ต้นนี้750ทศกัณฐ์หน้าทองกระถาง5นิ้วครับพี่กระถาง5นิ้วทศกัณฐ์ หน้าทองเม็ดสีเข้มๆด่างเหลืองทองสวยๆนะครับนี่ใบนี้ใบล่าสุดใบที่หนึ่งผมแตะฮับครึ่งฮับครึ่งแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนี่ครับพี่ด่างเหลืองทองเช่นกันครับพี่มันต่างแค่ทรงใบคือเขาด่างเหลืองทองเม็ดสีขาวแดงเหมือนกันอยู่แล้วครับทศกัณฐ์หน้าทองเนาะ ผิดกันที่ทรงใบนิดหน่อยอันนี้ คือจะแผงออกแบบว่าใบอวบๆอวบๆอ้วนๆหน่อยนะพี่เนาะนี่750ที่กันจ้ะ ทศกัณฐ์หน้าทอง750กระถางอันนี้กระถาง5.5 5.5 นิ้วใบใหญ่มาก นี่ใบล่าสุดก็คือใบนี้เลยครับพี่นี่ใบที่มือผมแตะเลยใบนี้ นี่ด่างสวยเหลืองทองสวยอาราม ใบออก อ้วนๆใหญ่กว่าเหมือนจะใหญ่กว่าหน้านี้ด้วยซ้ำครับพี่อันนี้คือดั้งเดิมใบดั้งเดิม นี่ แล้วก็อันนี้จะแผงที่ทรงใบสวยทั้งคู่ครับพี่750ทศกัณฐ์หน้าทอง ไปด้านนู้นครับพี่ผมมีไม้ ตรงนู้นอีก3ถาดที่โดนเทนะมีโดนจองไว้เนาะจองไว้2วัน แล้วก็ ติดต่อไม่ได้ <laughs> ติดต่อไม่ได้โทรไปพี่เขาไม่รับ แล้วก็โทรไปอีกรอบบอกแฟนบอกว่า ไม่รับแล้วแฟนให้แฟนรับ ผมก็เลยโอ้โหเซ็งมากนี่ครับพี่ ตรงนี้3ถาด3ถาดนี้เดี๋ยวผมเปิดตู้นี้ก่อนนะครับ นี่ครับพี่3ถาดนี้เนาะที่โดนเทขอพี่ๆที่พร้อมรับน้องจริงๆเนาะ ผมก็เชื่อนะพี่ว่า ไม้เขาเลือกเจ้าของแล้วกันอาจจะรอพี่ๆอยู่เป็นเจ้าของใหม่นะครับผมเพราะว่าโดนน้องโดนเทเนาะก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้มณีมรกตครับพี่มณีมรกตหน้าเนี่ยด่างสวยมากต้นใหญ่ด้วยต้นใหญ่ด้วยกระถาง5นิ้วครับพี่กระถาง5นิ้ว มณีมรกต300 บาทครับ แล้วก็ต้นนี้เนาะนี่ หน้าด่างสวยมากต้นใหญ่ครับพี่พี่เทียบดูจากฝ่ามือผมเลย ต้นใหญ่มากกระถาง ต้นนี้กระถาง6เลยต้นนี้กระถาง6เลย300 บาทนะพี่มณีมรกต หน้าสวยๆฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ ต้นนี้ องค์หญิงอนัญญาพนาวันครับพี่กระถาง6นิ้ว ต้นใหญ่ป้ายสวยมาก ใบเท่ามิดฝ่ามือเลยมิดฝ่ามือครับพี่250องค์หญิงอนัญญาพนาวันที่โดนเทนะครับที่โดนเทแล้วก็มีมณีล้อมเพชรต้นนี้ครับ400มณีล้อมเพชร400ครับพี่ที่โดนเท มณีล้อมเพชรอันนี้มณีหน้าแผงนะครับ หน้าแผงนี่ ด่างชมพูทุกใบครับพี่แผงสวย ด่างชมพูทุกใบเลยไม่มีหลุดเลย400ครับพี่แล้วก็มีตรงนู้นเดี๋ยวอ้อมไปตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวอันนั้นอีก3ต้นก็เดี๋ยวผมเอื้อมไปเลยแล้วกันอะเจ้าสาวครับพี่กระถาง5นิ้ว ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นครับพี่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเนาะเจ้าสาว350นี่ ป้ายสวยๆมีพี่ท่านหนึ่งเขาโทรมาที่หลังแล้วอยากได้นะพี่พอดีมันติดจองตอนนี้หลุดแล้วนะครับต้นนี้เลยครับพี่ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่เนาะเจ้าสาวเหลือต้นสุดท้ายพี่หลุด350ครับพี่เสียดายเสียดายพี่นั้นแต่ว่าพี่เขาก็ได้อีกต้นหนึ่งไปเนาะที่ตรงนั้นอะแล้วก็มีอุดร รัศมีครับพี่อุดรรัศมีไม้แยกหน่อไม้ใหม่เป็นไม้ ตระกูลบอนกาบด่างน้ำตาลแดงเข้มๆครับพี่สวยๆ450ไม้แยกหน่ออุดรรัศมีนะครับ อุดรรัศมีมีหน่อเดียวจ้ะแล้วก็มณีมันตา400ครับพี่พี่ดูใบใหม่ เห็นไหมอย่างสวยเลย ด่างอย่างสวย <laughs> มณีมันตากระถาง6นิ้วครับพี่ต้นใหญ่ๆ400มณีมันตาคือทั้งหมดนี้ หลุดจองครับพี่ขอพี่ รับน้องไปดูแลด้วยเนาะนี่เนาะทั้ง3ถาดนี้ครับพี่ตรงนี้2 4 6 7ต้น แล้วก็ทำมาด้านนี้ครับพี่ถัดมาด้านนี้ นี่ต้นนี้ ทับทิมทองทับทิมทองฟอร์มไซส์สวยด่างสวยเลย250จากกระถาง5นิ้วทับทิมทองใหม่ๆเปิดหน้าทองมาแล้วจ้า สวยเลยสวยเลยแจ่มๆเลยทับทิมทอง สาวนครชัยศรีหน้าหวานๆจากกระถาง5เช่นกันฟอร์มใหญ่ๆโตๆ หน้าสวยฮับครึ่ง สาวนครชัยศรี350ครับ350แล้วก็มีลูกไม้แยกหน่อเป็นลูกไม้ผ่าแยกหน่อใบหอกนะจ๊ะด่างม่วง สวยๆครับพี่ด่างม่วงสวยๆ ต้นละ450จ้ะหน่อละ450เลยนี่ด่าง ม่วงสวยๆชมพูอมม่วงมันไปทางโทนม่วงแล้วนี่ไปเนาะ นี่ เรียกเป็นด่างม่วงแล้วกันเดี๋ยวชมพูอมม่วงไปพี่ <laughs> เดี๋ยวจะงงกันเอาเป็นด่างม่วงไปเลยครับพี่ด่างม่วงด่างม่วงแบบนี้สวยๆ เป็นลูกไม้ใบหอก แยกหน่อนะพี่แยกหน่อเนาะนี่สวยๆ ไปละ2หน่อจ้ะไปละ2หน่อแล้วประกันสวยมาก450จ้ะ450นี่ สวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงมันมีสุดรักกับ9ทับนะพี่เนาะ สุดรักกับ9ทับ ก็มีสุดรักกระถาง5นิ้วครับพี่สุดรักนี่ด่างสวยเม็ดแจ่มจ้ะ สุดรัก250ด่างสวยเม็ดแจ่มกระถาง5นิ้วนะครับกระถาง5นิ้วเนาะ สุดรักสุดรักนี่แล้วก็9ทับจ้ะกระถาง6นี่ไซส์ใหญ่ๆเลยเปลี่ยนกระถางใหญ่ไว้รอเพื่ออนาคตคือแต่กระถาง6นี่คือล้นมากนะครับล้นกระถาง6มาก300ครับ9ทับแล้วก็ต้นนี้ ก็สวยจ้ะ9ทับ หน้าด่างแจ่มๆจึ้งจึ้งอ่ะ เอามือเทียบไปดูแล้วกันไหนๆก็มาฝั่งนี้แล้วครับพี่นี่เห็นไหม เจ้าสาว350ป้ายสวยเลยครับพี่อุดร นี่ อุดรรัศมี แล้วก็มะนี มันตราครับพี่ไม้ใหญ่ทั้งนั้นพี่ที่หลุดจองแล้วตรงนี้ เสียดายจุงเบยน้ำตาจะไหล ไปปล่อย ไม้ใหญ่อีกสักหน่อยเอา เป็นกระถาง8สำหรับพี่ๆที่อยากได้ไม้ฟอร์มกอหรือจะเอาไปแยกหน่ออะไรก็ จัดไปครับพี่หรือไม่แยกก็เลี้ยงฟอร์มกอหน้าหวานแบบนี้กระถาง8นิ้วเทวี สุริยาครับพี่เทวีสุริยามีหน่อประมาณสักอย่างน้อย2หน่อมันจะมีบางต้นที่มันติดกันผมไม่มั่นใจว่าเป็นหน่อเขาอีกหน่อหรือเปล่า2หน่อขั้นต่ำถ้ามีก็ใช่ก็เป็น3หน่อนะพี่ถ้าอีกต้น ที่เขาแนบๆกันถ้าไม่ใช่ต้นเดียวกันก็เป็นหน่ออีกหน่องั้นอ่ะ2 ถึง 3หน่อนะครับอันนี้กระถาง8นิ้ว ใบใหญ่มากด่างเข้มชมพู สวยหวานเจี๊ยบครับพี่เทวี สุริยาครับพี่ใหญ่มากไม้พร้อมหัวพร้อมหน่อกระถาง8นิ้ว 1,700 บาทจ้ะ 1,700 เทวีสุริยาใบแข็งก้านแข็งนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้เลยสบายมากสบายมากนี่ครับพี่หน่อเขาเนาะ หน่อเขาหน่อสวยมากหน่อสวยมากดังครับดังครับ นี่หน่อเขาแล้วก็มีต้นนี้ ใบนี้ก็คือใบหน่อใบหน่อใบใหญ่นะพี่นี่ใบนี้ นี่เลยใบนี้เลยครับพี่นี่ใบนี้ใบนี้ใบที่ผมแตะ อันนี้คือใบหน่อเขานะครับพี่ใบหน่อนะไม่ใช่ใบแม่นะหน่อใบหน่อใหญ่แล้วหน่อเนี้ยแล้วก็มีหน่อเล็กข้างล่างนะพี่ประมาณ3หน่อ นี่อันนี้ใบแม่ใบแม่ สวยมากนี่ใบล่าสุดเลยพี่หลอดใหม่ก็มาแล้ว หลอดใหม่ก็มาแล้ว 1,700 บาทจ้ะกระถาง8นิ้วนะไม้หัวไม้หน่อเลยเทวีสุริยานะครับผม สีเลิกงามกระถาง5นิ้วนี่ป้ายสวยแจ่มแจ่ม ไซส์นี้เม็ดสีเริ่มมาแล้วจ้ะ750ดูอย่างต้นนี้ครับพี่เห็นไหม รุ่นเดียวกันเม็ดสีเริ่มมาแล้วครับเม็ดสีเริ่มมาแล้วเนาะ เม็ดสีเริ่มมาแล้วนี่ ต้นนี้ก็เม็ดสีมาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วป้ายสวยออกมาเลย สีเลิกงามสีเลิกงาม750ครับพี่กระถาง5นิ้วป้ายสวย เม็ดสีเริ่มมาแล้วเม็ดสีเริ่มมาแล้ว สีเลิกงาม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ครับพี่คุ้มทรัพย์หน้าส้มสวยๆคุ้มทรัพย์300 บาทจากฟอร์มใหญ่กระถาง6นิ้วล้นล้นเลย ล้นล้นคุ้มทรัพย์ใหญ่ นี่300 บาทหน้าสวยมากซับป้ายนะพี่แล้วก็ป้ายด้วยเนาะ แล้วก็กัดสีออกส้ม สวยใหญ่ล้นกระถาง6แล้วนะครับพรเจ้าสัวกระถาง6นิ้วใบใหม่ด่างเหลืองจ้ะด่างสวยเลยด่างวากิวใบใหม่ด่างเหลืองทองกระถาง6นิ้วพรเจ้าสัว300 บาทนะครับต้นใหญ่ๆกระถาง6เลยครับพี่กระถาง6กระถาง6ต้นใหญ่มากวิทน้ำกันหน่อยวิทน้ำแต่โคน <laughs> อ่ะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นหลวงตาครับพี่หลวงตาเมือง หลวงตาเมืองนี่หลวงตาเมือง หลวงตาเมือง350ครับพี่กระถาง5นะกระถาง5ต้นที่ผมจับนี่เลยเทียบจะฝ่ามือต้นใหญ่ กระถาง5นิ้ว350หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ตรงนี้หนุมานประสานกายครับกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่300 บาทจ้ะ หนุมานประสานกายป้ายทุกใบไม่มีหลุดไม่มีหลุด สานกายแล้วก็โชคล่ำซ้ำกระถาง6จ้ะใหญ่ๆหน้าหวาน หน้าหวานหวาน300โชคล่ำซ้ำครับ6นิ้ว6นิ้ว ต้นใหญ่หน้าดัง ชมพูนะครับผม มณี เมฆขลามณีเมฆขลามณีเมฆขลา400 บาทจากกระถาง5นิ้วมณีเมฆขลา ด่างชมพูสวยๆครับพี่บอลกาบบอลกาบด่างชมพูนะ มณีเมฆขลา400 บาท กระถาง5สวยๆจ้ะ แล้วก็มีตรงนี้รัชโลธรครับรัชโลธรต้นใหญ่กระถาง6นิ้วครับพี่400 บาท รัชโลธรใบล่าสุดใบนี้ใบใหม่ฮาร์ปครึ่งจ้ะฮาร์ปครึ่งนี่ด่างสวยๆฟอร์มกระถาง6นิ้วนะครับใหญ่ๆ รัชโลธรรัชโลธร400จ้า แล้วก็มีเทพบุตรตรงนี้ครับพี่กระถาง5นิ้วเทพบุตรใบกลม ด่างใบกลมป้ายสิป้ายขอบใบเนาะ นี่ป้ายมาออกม่วงๆขาวม่วงๆนี่เทพบุตร350จ้ะ350เทพบุตร โอเคประมาณนี้นะครับพี่ก็3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะสนใจโทร 064-931-0997 จ้ะ เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสาย234บารมีบอนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ไว้เจอกัน คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า